เดี๋ยวให้เขากำลังลดเขากำลังลดเมื่อกี้บอกไงไหนให้
ใครอ่ะ บอกแล้วบอกแล้ว
ช่องวันช่องวันช่องวันพี่เต๋อช่องวัน
ไหนช่องไหนอ่ะ
ช่องเกินช่องวันช่องวันช่องวันโอเคมาแล้วเหรอมามาลดให้แล้วโอเค
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
จังเลยเขาลดให้จริงๆด้วย
ดีใจกับงานแต่งด้วยนะคะ
ไม่ใช่
อันนี้งานอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นงานแบบเหมือนงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับ
เปิดใจเปิดใจ
เปิดไฟต้นคริสต์มาสครับของเอ็มเอ็มควอเทียร์เอ็มโพเรียมนะครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิก็ทำกันได้นะ
เปิดไฟถือถือเปิดตัวเลยคะ
เปิดเปิดเปิดไฟครับ
เปิดไฟ
แต่ซีนเมื่อกี้มันดูไม่เหมือนนะคะพี่เต๋อ
อ๋อเป็นเอ่อการแสดงเป็นคอนเซปต์เหมือนเจ้าหญิงเจ้าชาย
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มาจาก inner
อ่าเวลาเราเล่นอะไรเราก็ต้องมี inner บ้าง
inner เมื่อกี้คือประมาณไหนอะคะพี่เต๋อ
ก็เป็นเจ้าหญิงของเราครับ
ทุกอย่างดูทุกอย่างมันดูสมจริงเกินไปอะพี่เต๋อ
โอ้ยนักแสดงที่ดีต้องทำให้ได้ทุกบทบาท
ใช่เราเป็นนักแสดงที่ดีมาก
ครับใช่ครับ
พี่เต๋อเป็นเจ้าชายของใหม่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือสวีทตั้งแต่สวนดอกไม้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อุ๊ย เมื่อกี้มีไมค์ลูบคางผมด้วยเบาๆ
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา
อ่าไอ้ไอ้ไอ้บังหน้าใหม่
ไม่ไม่อย่างซีนเปิดเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะคือไม่ต้องซ้อมเพราะว่ามาจาก
inner
inner เหรอคะโอ้ก็ก็ก็ซ้อมเนาะเราซ้อมกันหนักอยู่
ซ้อมก็ซ้อม
เห็น step น้อยอย่างนั้นน่ะซ้อมอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบมาทำอะไรอย่างนี้นานมากแล้วค่ะ
เพราะพี่เขาคุกเข่าลงไปนี่คือแบบ inner ได้เลยไหม
inner คืออะไรรู้ป่ะคะสงสารเข่าคือเหมือนแบบดังกรุบกรับกรุบกรับ
จริงไหมเนี่ยพี่เต๋อ
ก็กระแทกพื้นลงไปแรงนิดนึง
แต่ซีนคุกเข่านี่คือเหมือนซีนซ้อมแต่งงาน
เอ่อขอความรักมากกว่าครับหมายถึงว่าในซีนนั้นเป็นซีนแบบขอความรัก
ได้ได้มีการซ้อมก่อนไหมคะขอความรักอะค่ะ
หมายถึงในซีนนั้นมีการซ้อมครับ
มันร้อนขึ้นป่ะคะ
พี่เต๋อขอความรักขนาดนี้น้องใหม่ให้ไหมคะ
ใหม่ให้ยังคะ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ไปแล้วค่ะบนเวทีเนาะ
ดูดูมันแบบหวานฉ่ำอะไรอย่างนี้เนาะ พี่ใหม่
ครับ
แบบหวานอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็ตั้งใจให้คนมีความสุขเนาะเห็นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่ปกติก็เป็นคนคู่หวานๆอยู่แล้วไหมคะ
อะไรนะครับ
ปกติก็หวาน
หวานกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ผมเป็นคนชอบทานของหวานอยู่แล้วครับไอตรงไอติมนี่ก็คือก็ต้องมีอยู่แล้วครับแล้วก็เวลาเราไปไหนด้วยกันเราก็มักจะทาน
ชอบของหวาน
ใช่ก็ก็นับเป็นคู่หวานได้
ก็หวานมากไปนิวซีแลนด์ลงรูป
ใช่
อ๋อครับ
เปิดตัวอะไรอย่างงี้
ก็เหมือนมันก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนเราเนอะแล้วก็เออมันก็รู้สึกแบบเออมันมีรูปสวยๆเยอะแล้วก็ก็เลยแบบเออรู้สึกเหมือนเราอยากจะลงอะไรเงี้ยครับเราก็แบบลง
จับมงจับมือด้วยอะค่ะแบบว่านานๆทีแบบเออ
ไม่รู้จะโพสท่าอะไรอะค่ะจริงๆแบบถ่ายรูปกันก็แบบเนาะแบบตั้งกล้องแล้วจับเวลาเลยรีบวิ่ง
เอาเหรอ
ใช่
คือถ้าจับมือมันเป็นเหมือนคล้ายๆ signature เราอยู่แล้วครับเราก็ใช่ครับ
ใช่ค่ะมันมาจากเหมือน ตอนที่เราเจอกันตอนละครอะไรเงี้ยเราก็จะจับมือก็จับมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ถ่ายกันเองเหรอคะจับไข่ตั้งกล้องไปกัน
ใช่ครับ อ่าครับใช่ครับ
ตั้งตั้งเวลาเขาวิ่งแทบไม่ทัน
ตั้งเวลา
อย่างพอภาพคู่ออกมาก็กระแสฮือฮามากครับ
เออเพื่อนเข้ามาเม้นแบบว่า
อ๋อ
อืม
โลกถล่มทลายอ๋อ
ครับ ครับเมนเยอะเมนเยอะครับ
แล้วเออ มีเม้นหนึ่งบอกว่าอยากเห็นลูกหน้าลูกละของสองคนนี้
โอ้
จริง
พี่แจ็คไปไปไกลนิดนึง
จริงป่ะครับ
นี่ไงนี่ไงนุ่นบอกนุ่นบอกโอ้
ไหมอะ
รู้
เออ
เราเหรอ
อ๋อคนนี้เหรอฮะ
ใช่
อ๋อครับ
แล้วอ่ะ
ก็
ใช่อยากเห็นหน้าลูกละ
ทุกอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนอะเราก็แบบเหมือนแบบเราก็มีเวลาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปก็
อืม
ถือว่าทุกวันที่เรียนรู้กันได้รู้จักกันมากขึ้นก็มีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่
ตรงๆเลยตอนนี้คือเรียกแฟนได้แล้วเนาะ
ก็แล้วแล้วแต่เลยครับอยากเรียกว่าอะไรเรียกได้หมดเลย
อุ้ย
วันนี้เป็นเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่แบบจะเรียกแฟนได้แล้ว
ยินดี ครับ แล้วแล้วแต่ <laughs> คือครับ
ไม่โอเคตั้งแต่ลุงลิงแล้วค่ะ
งงกันดิงงว่าทำไมคนอ้าใช่ไหมเหมือนกัน
ใช่ใช่
คือพาดหัวใช้สถานะแฟนคือโอเค say yes
เออ ก็อย่างนี้แต่ว่าเต๋อไม่ติดเรียกแฟนได้เลย
ก็ เออ
เออ
ครับก็ไม่ติดครับถ้าใครอยากเรียกก็เรียกได้เลย
โอ้โห
ครับ ผมนะครับผม
โอ้
ไม่ติดไหมคะ
ไม่ติดไหมคะ
โห แต่ก็ก็ก็ตามใจเลยค่ะตามใจ
ครับ
งั้นแสดงว่านับตั้งแต่วันนี้เราสองคนเรียกแฟนได้แล้ว
คำถามสี่คำถามหลังอ่ะคือวนในประเด็นเดียวกันหมดเลยคือมันเป็นคำตอบเดียวกันได้หมดเลยทุกอันครับผม
เต๋อไม่ติดไหมตามเต็มไหมไหม
ครับ ฮะ
ไหม
อย่างแบบว่าภาพที่ออกมาค่ะของดอกไม้คือแบบคนจะเก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้ไหมคะเพราะมันสวยมาก
อืมไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแบบก็แชร์กันเพราะว่าผมไม่ชอบมากสถานที่มันสวยมากก็เลยแชร์ค่ะเออ
อืม ครับ ครับ
ปีใหม่ไปไหนกันต่อคะปีใหม่
แฟนไหมครับใหม่
ปีใหม่ยังไม่ได้คุยไม่ได้วางแผนอะไรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เจอญาติพ่อแม่พี่น้องกันยังคะ
แล้วก็ก็
เจอกันแล้วตามกองถ่ายค่ะถ่ายละครด้วยกันก็จะเจอญาติเจอแม่หนูอะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะเออ
ครับก็มีมีเจอกัน ครับ
นี่ก็เป็นลูกชายของแม่พี่ใหม่ไปด้วยแม่น้องใหม่ไปด้วย
อ๋อก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็แบบเหมือนแบบได้เจอกันได้รู้จักกันก็คุณแม่น้องใหม่ก็น่ารักครับ
step ต่อไปนี่คือจะเหมือนนัดเจอกันทั้งสองครอบครัวไหมคะ
ทานข้าว
โอ้ยผมยังไม่รู้ step ต่อไปเลยฮะทำไมรู้กันแล้วล่ะ
เอ้า
ครับ
ตกลงยังไงคะแบบไป
ก็เราไม่ได้ไม่ได้ plan อะไรเนาะก็เหมือนแบบเราก็อยากจะให้มันแบบเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับมันก็
อืม ชิวๆอะ
ค่อยๆไปค่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้รีบ
พอเวลาคนลุ้นเยอะๆอย่างเงี้ยแบบมีการคุยกันไหมคะว่าแบบเอ้ยเราจะยังไงต่อไปอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ได้คุยขั้นนั้นนะครับ
<laughs> ไม่มีค่ะ
ครับเราก็ก็เหมือนทำทุกวันให้มีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับ
เรียกว่าวันนี้อยู่กับใหม่พี่ใหม่ก็มีความสุข
อ๋อแน่นอนครับ
อื
แล้วอยู่ด้วย
ม
ใช่ครับ
กันมีแบบมุ้งมิ้งไหมคะสวีทอ่ะอยากรู้อ่ะ
โอ้
คุยแบบอย่างเงี้ย
ไม่บอกโอ้
เออโอ้ย
เราเล่นเรา
โหแรงเหมือนกันเนาะ
ยังไงไม่
มีมีเสียงสองไหมอยาก
เออแบบไม่หนูเห็นพี่แจ็คทำแบบตามมาไงหนูก็เลยแบบอยากแกล้งกลับอ่ะ
ฮะ อ๋อ
มุ้งมิ้งไหมคะแบบคุยเสียงสองมีไหมคะ
อืม
ก็ก็มีแต่มันเป็นการแบบเหมือนแกล้งๆกันมากกว่านะแบบแซวๆกันน้ำเสียงอะไรเงี้ยครับ
แกล้งกันใช่ ใช่ค่ะ
อย่างพี่เต๋อนี่เอาใจเก่งไหมครับใหม่
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จะมองหน้าฉันทำไมอ่ะ เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่หนูอยากนัดคุยแล้วแบบคุยกันนะมันมันน่าจะมันน่าจะยะเรื่องมันยาวอะไรอ่ะเออ
เออ เออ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 
ลุงลุงขี้อ้อนไหมคะลุง
ใช่ค่ะ
เออ
ขี้อ้อนไหมคะ
ลุงขี้อ้อนไหมอ่ะ
ผมขี้อ้อนไหมครับ
อ้อนนะ
แฟนคลับบอกว่าลุงที่อ้อนมาก
อ้อนอ้อนนะอ้อนนะ
อ๋ออ้อนนะ
อ้อนนะ
เอาแฟนคลับบอกว่าลุงขี้อ้อน
อ้อนนะอ้อนนะ
อ้อนนะ
มาก
อ้อนอยู่ค่ะ
โอ้ย
อ่ะยืนยันจริง
มีคนตะโกนมาด้วยว่ามาก
มีคนบอก
อ้อนไหมคะ
ๆก็บางครั้งเราก็แบบเหมือนแบบเวลาเรามันก็ต้องมี moment อ้อนบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องทุกคนมันก็ต้องอ้อนครับครับใช่ไหมครับเวลาสมมุติว่าพี่แจ๊กกะลีนอยากได้อะไรอะไรเงี้ยพี่แจ๊กกะลีนก็ต้องอ้อนถูกไหม
โอ้ย
เอามาแล้วมาพี่แจ็ค
เอาเป็นว่าขอบคุณแฟนคลับนะคะหลายคนเชียร์อะไรเงี้ย
ได้
โอ้จริงๆขอบคุณมากๆเลยนะครับคือทุกคนน่ารักมากเลยแฟนคลับครับทั้งแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่เลยคือทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมาก ใช่ขอบคุณมากค่ะ
จากนี้ก็คือจะยืนหนึ่งซึ่งกันและกันเนาะ
รู้สึกดีใจ
รับงาน
ครับ
ไม่เขายืนคู่เขายืนคู่
คู่ วาเลนไทน์เออ
โอ้
ฮะ
วาเลนไทน์มีงานติดต่อยังคะ
แม่
สองเดือนเอง
ใช่
อ๋อถ้างั้นรบกวนแพนกล้องไปทางพี่ก้าวเลยฮะ
หรอ
ครับ
จ้างได้นะคะ
ครับได้
ก็คือถ้ามีติดต่อมาก็พร้อมรับอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
ก็ก็ได้ค่ะได้ค่ะทำงานค่ะทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยว
ก็ได้นะครับ ก็พร้อมครับ
น้องใหม่เลย
ค่าตัวจะคูณสองไหมคะ
อย่างเวลารับงานคู่อย่างเงี้ยมีค่าตัวคูณสองไหมคะ
ครับ
แยกกันนะคะ
อุ้ย
เสียงเข้มจัง
เสียงเข้มนะคะเพราะเพราะเรื่องงานแยกกันนะคะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องแหวนเอ้ยน้องใหม่มีแหวนอะไรไหมคะไปร่วมงาน
โอเคค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แหวนเต็มมือ
ไม่มี
เออแหวนเต็มมือ
เลยอะ
แหวนเยอะมาก
เลยแหวนไหนบ้างอะ
พี่เต๋อพี่เต๋อให้แหวน
ไม่มีไม่มีแหวนกลับมาค่ะอันนี้เป็นแหวนงานนี้
แหวนแหวนในงานครับแหวนในงาน
หรือให้แล้วไม่บอกเราคะ
น้องใหม่อยากได้สักวงไหมคะ อ้อนตอนนี้ได้เลย
โอ้จริงเหรอคะเขาเปิดช่องให้หนูออนด้วยอ่ะ
หนูก็ต้องอ้อนแล้วแหละ
เอาเป็นปลาหมึกได้ไหมครับวงหนึ่งก็เออเอออะไรก็ไม่รู้ขอโทษ
<laughs>
อ่ะปล่อยไปแล้วแหละอ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ